ครับ วันนี้ออกมาอัดฟางนะฮะ วันนี้ใช้บล็อกใหญ่อัดนะครับ แมสซี่เฟอร์กูสันนะครับ ใช้รถลากเป็นคูโบต้า L5018 นะครับผม สมูทอยู่นะครับ เครื่องสมูทมากนะ ใครว่ากินฟางไม่กินนะครับ ไม่กินนะครับ ดูเครื่องนะครับ สวยนะครับ วันนี้คนอัดเราไม่ได้รีบนะครับ คนอัดเราเรื่อยๆ คนอัดไม่เร่งนะครับวันนี้ ครับ สนใจก็ติดต่อกันมาได้นะครับ ทักแชทกันมาได้เนาะ ฟางสวยเนาะครับวันนี้ มีสีเขียวติด ครับผม